สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระDEEค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในเรื่องของสาระ Microsoft Word PowerPoint และ Excel นะคะ ก็ตามหัวเรื่องเลยนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะดูว่าในกรณีที่เราเซฟงานแล้ว แล้วทีนี้เราลืมว่าเราเซฟงานไว้ที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการดูนะคะว่าเราเซฟงานไว้ที่ไหนนะคะแอดมินก็จะใช้เป็น Microsoft Word 2016 นะคะ ในการยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูสำหรับ Microsoft PowerPoint หรือว่า Microsoft Excel นะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ในทำนองเดียวกันนะคะ แต่ก็ต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเซฟงานแล้วนะคะ เมื่อเพื่อนๆปิดงานไปแล้วต้องการที่จะเปิดงานนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทีเนี้ยดันลืมว่าไปเซฟงานไว้ที่ไหน หรือว่าโฟลเดอร์ไหนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาที่ Word ที่เพื่อนๆทำงานล่าสุดไปเมื่อกี้นะคะ ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกขึ้นมาสำหรับ Microsoft Word เวอร์ชัน2016 นะคะ ก็จะดีหน่อยที่ว่าเวลาเราเปิดขึ้นมาแล้ว เขาจะมีให้ว่าเอกสารที่เราทำงานก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะไล่ตามลำดับเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ให้เราได้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะได้งานของเราขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ทำการใช้งานตัวนี้ต่อถ้าหากเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะดูเอกสารตัวอื่น ก็ให้เพื่อนๆไปที่ไฟล์ หลังจากนั้นนะคะ ก็ไปที่เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ล่าสุดนะคะ ก็เราก็จะเห็นงานอื่นๆที่เราทำผ่านมานะคะ ก็สามารถดูได้นะคะว่าเราเซฟงานไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะคะ ก็ดูได้จากข้างล่างชื่อไฟล์เลยค่ะเหมือนของแอดมินนะคะ ตัวล่าสุดที่แอดมินเปิดขึ้นมานะคะแอดมินเซฟไว้ใน Document นะคะแอดมินก็สามารถที่จะไปครั้งต่อไปนะคะแอดมินก็สามารถไปเปิดงานที่โฟลเดอร์ที่แอดมินเซฟไว้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เพื่อนๆก็เปิดด้วยวิธีการที่แอดมินพาทำเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการดูว่าเราเซฟงานไว้ที่ไหนนะคะสำหรับใน Microsoft PowerPoint หรือว่า Microsoft Excel นะคะ ก็ทำได้ในลักษณะเดียวกันนะคะแอดมินก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้ในการทำงานของเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ